อยากดูข่าวดังต้องดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ล่าสุดคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ออกมากล่าวถึงการเรียกร้องนะครับว่ามีการจะให้ยกเลิกกฎกระทรวงนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมนะครับซึ่งคุณอนุทินก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าคงคิดว่าคนที่เข้าใจเนี่ยน่าจะมีความเข้าใจเดิมคิดว่ากัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดนะครับคุณอนุทินบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในการวงการแพทย์นะครับที่ใช้กัญชาในการรักษาคนมาหลายปีแล้วคุณอนุทินเองนะครับยังได้ฟังการนำเสนองานวิจัยต่างๆจากสถิติต่างๆจากต่างประเทศนะครับว่ากัญชาเนี่ยมันไม่ได้ติดง่ายๆ ไม่เคยทำให้ใครตายถ้าเทียบกับเหล้าและบุหรี่แต่กัญชามีประโยชน์มหาศาลทำผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่างเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจซึ่งสิ่งเหล่านี้คนทั่วไปไม่รู้เลยนะครับจากนั้นผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วทำไมยังมีคนต่อต้านล่ะถึงขั้นที่จะคว่ำพรบกัญชาแล้วเสนอให้กัญชาเนี่ยกลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้ง คุณอนุทินก็ตอบว่าตนก็ยังงงเหมือนกันนะเพราะตั้งข้อสังเกตว่าพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยไม่กล้าพูดสักพักเลยนะว่าจะไม่เอากัญชาเพราะกลัวเสียคะแนนแต่พอจะทำกฎหมายเนี่ยกลับออกมาต่อต้านมันย้อนแย้งกันมากนี่คือการให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่า คิดว่าสุดท้ายพรบกัญชาจะผ่านไหมหรือว่าไม่ผ่านคุณอนุทินก็ตอบว่าตนเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นนะครับจะผ่านหรือไม่ผ่านไม่เป็นไรถ้าสุดท้ายสภาไม่เอาสิ่งที่สร้างกันมาเนี่ยไม่เป็นไรสมัยหน้าเนี่ยคุณอนุทินก็จะเสนอใหม่นะครับก็จะมีการดันพรบกัญชาใหม่นั่นเองนะครับและเพื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีสังคมเนี่ยต่อต้านในเรื่องของความไม่รอบคอบที่จะปลดล็อกกัญชาคือปลดล็อกแล้วแต่กฎหมายเนี่ยยังครอบคลุมไม่หมดนะฮะ ตอนนี้สังคมเนี่ยเป็นห่วงมากเรื่องกัญชาและต่อต้านไม่อยากให้เป็นพรบเลยนะครับคุณอนุทินก็ยังยืนยันว่าตนเนี่ยให้กระทรวงสาธารณสุขออกกฎระเบียบเป็นประกาศกระทรวงเพื่อดำเนินการตามนโยบายกัญชากัญชงไม่สะดุดแล้วและคาดไว้ในระดับหนึ่งว่าอาจจะมีคนขัดขวางการออกกฎหมายด้วยเหตุผลทางการเมืองอันนี้คือการให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินนะครับถ้าหากว่ารอบนี้เนี่ยไม่ผ่านก็รอบหน้าก็จะดันพรบกัญชาใหม่นั่นเองคุณผู้ชมเห็นด้วยกับคุณอนุทินไหมครับและคุณมีความเป็นห่วงอย่างไรเกี่ยวกับการใช้กัญชาในประเทศไทยของเราคอมเมนต์มาได้นะครับมาแชร์กันได้สตังค์ก็อยากรู้ว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องพรบกัญชานะครับนี่คือข่าวดังที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตังค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube กับสตางค์ข่าวดังครับไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ 4:30 ถึง 5:30 ครับและเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วยอย่าลืมโทรมานะครับ